สบายดีท่านลูกค้าที่น่าฮักทั้งหลาย มื้อนี้พวกเฮามารีวิว ผมลูกค้าใช้จริง น้ำยาสระผมผมโป่งยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่เฮ็ดด้วยสมุนไพรธรรมชาติ ประกอบมีดอกอัญชัน ขิง ว่านหางจระเข้ และมีหลายกว่าซาวชนิด เด็กน้อยก็ใช้ได้ผู้ใหญ่ก็ใช้ดี หญิงชายใช้ได้ พวกเฮามาเบิ่งนำกันเลย ผมลูกค้าที่ใช้น้ำยาสระผมผมโป่งยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่ ผมยาวไว ผมบ่งอก ผมบ่หล่น ท่านใดต้องการใช้ติดต่อมาหาพวกเฮาเลย ท่านใดต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายขายติดต่อมาหาพวกเฮาเลย พวกเฮามีเครื่องพร้อมส่ง มีสินค้าพร้อมส่ง อยู่จุดนี้เนาะ รีวิวอยู่บ่เตน บ่เตนแดนงาม แขวงหลวงน้ำทา อยู่ประเทศลาวเฮา วิวนี่เนาะ ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวอยากมาชมก็เชิญเลยเด้อ งามสุด อยู่ประเทศลาวเฮาเด้อนี่เด้อ ประเทศลาว บ้านโบเตนแดนงาม แขวงหลวงน้ำทา ขึ้นกับประเทศลาวเฮาเนาะ ชายแดนชายแดนลาวจีนเด้อ ท่านใดอยากมาเที่ยวเชิญเลย ลูกค้า ลูกค้าใช้จริงเนาะอยู่อ่าโบเตนแขวงหลวงน้ำทา ใส่น้ำยาสระผมผมโป่งยี่ห้อเถ้าแก่ใหญ่เฮ็ดด้วยสมุนไพรธรรมชาติใส่แล้วผมให้เล็งให้ผมยาวไวเนาะ ผมยาวไว ผมบ่งอก ผมบ่หล่น